ค่ะ
ล่าสุดความรักครั้งล่าสุดเป็นยังไง
อ่าฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งความรักที่ใช้คำว่านี่คือรักที่ยาวนานสุดเลยนะ
นะ
ยาวนานสุดเลยก็เกือบห้าแบบสี่ปีกว่าเกือบห้า
อืม
นั่นแหละ
แต่ finally แล้ว
finally แล้วก็คุยกัน
เออ
แยกกันอย่างเงี้ยด้วยความเข้าใจ
เข้าใจ
ด้วยความเข้าใจอันนี้เป็นความรักที่ไม่มีการฟูมฟายเลย
โอ
คือ้ที่ผ่านมาเนี่ยบางทีแบบพอเราแยกกันหรือเราจะแบบเจ็บช้ำบ้างอะไรบ้างอันนี้คือแบบเหมือนพอไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าพอมันคุยด้วยเหตุผลจริงๆแล้วพอมันไปต่อไม่ได้มันเข้าใจเนี่ยไม่ฟูมฟายเลย
อืม คือหลายๆคนอันนี้ขออนุญาตถามแทนพี่น้องชาวเน็ตนะ
ไม่ได้ค่ะ
อ้าวแม่
รายการจบเลยใช่ไหม
เออถามแทนเพราะว่าแพทเชื่อว่าหลายๆคนสงสัยว่ามันเหมือนว่าปลายทางมันคือการตรงแต่งงานน่ะ
อ่ะใช่ใช่ใช้คำนั้นใช้คำนั้นใช้คำนั้น
ใช่ไหม แล้วอยู่ดีๆอ่ะเชียร์ก็อ่ะโอเคเราเป็นพี่น้อง
อ่า
คนก็ช็อตไปด้วยกันเลยว่าเกิดอะไรขึ้น
อืม
เออ
คือพอถูกต้องปลายทางที่มองอ่ะมันคือเรื่องที่จะไปแต่งงานจริงๆแต่ว่าพอจะไปแต่งงานเนี่ยทีนี้แหละสิ่งที่ต้องคุยกันอ่ะซีเรียสเลยว่าอะไรที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยตอนคบกันใหม่ๆเงี้ยอะไรที่มันปรับตัวหรืออะไรมันมามันเหมือนมันมีการเอามาแบบคุยกันจริงๆอ่ะว่าเรื่องไหนบ้างที่มัน
อืม อืม
โอเคไม่โอเคยังไงอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วพอกลายเป็นว่าพอหยิบมาคุยกันอะเพราะว่าเรากลัวว่าถ้าปล่อยไปแบบเนี้ยแล้วมันยังมีสิ่งเหล่านี้อยู่โดยที่เราไม่พูดถึงเลยอะอนาคตยังไง
ค้างคา
ก็พังแน่ๆอย่างเงี้ยเราก็แค่กำลัง
อืม
aware ว่าเฮ้ยสิ่งเนี้ยถ้าไปต่อโดยที่เราไม่แก้ น่าจะเป็นปัญหานะ
อืม
คือมานั่งคุยกันจริงๆอย่างเงี้ยแล้วกลายเป็นว่าเหมือน
แล้วเขาก็เข้าใจเหรอ ที่เข้าใจ
เขาเป็นคนพูดมาเองด้วยซ้ำว่าถ้างั้นเรา step back กันไหม
อ่า
เนี่ยแหละ ซึ่ง
step back กันทั้งคู่
step back กันทั้งคู่ก็เลยเหมือนเป็นเพื่อนกัน แบบนี้
แล้วอันนี้ก็ถามไปเลยแล้วกันอนาคตเนื่องจากเรา
อืม
บางเราไม่เราต้องยอมรับว่าเราไม่ได้จากลากันด้วยแบบปากเสียงการผิดใจหรือใดๆแต่เป็นการคุยกัน
ใช่ อ่ะ อ่ะ อืม
การที่จะ step back แล้วก็ step กลับมาที่เดิมได้ไหม
หนึ่งสองสามสี่เดินหน้าสามหลังสี่แล้วกลับมาเจอกันอย่างเงี้ยค่ะ
เอออะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้จริงๆพี่แพทอันเนี้ยไม่รู้จริงๆนะเพราะว่ามันตอบยากมากคือณวันนี้เราตัดสินใจกันทั้งคู่แล้วก็คือระหว่างทางที่เราแยกกันอะเราก็แยกกันจริงๆนะ
อืม
ไม่ได้แบบคุยกันทุกวันเหมือนแต่ก่อนไม่ใช่นะ
เออจะถามเลยว่าแยกแต่แบบคุยกันไหมไม่คุย
คุยกันบ้างตามโอกาสไม่ได้คุยกันตลอดแบบมันไม่ได้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคือแยกก็คือแยกเงี้ยแล้วเราก็ต้องเหมือนแบบเคารพการตัดสินใจของทั้งเราและเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่คือทีเนี้ย
อ่ะ
เราก็ให้เขาไปใช้ชีวิตเลยอยากทำงานอยากทำอะไรมีเป้าหมายอะไรของตัวเองไปทำเลยไปทำให้เรียบร้อยไปทำอะไรเงี้ยเราก็มีเป้าหมายของเราแต่ว่าความห่วงความอะไรในความเป็นเพื่อนมันมีอยู่แล้วพี่แพทเพราะว่าเพื่อนก็ยังกินข้าวกลุ่มเดียวกันเจอก็ยังเจอแต่แค่ว่ามันอาจจะแบบเอ้ยเจอแล้วไม่ได้นั่งข้างกันเหมือนแต่ก่อนหรือไม่ได้
อืม อืม
take care กันอะไรอย่างเงี้ยเราก็ดูแลตัวเองเขาก็ดูแลตัวเขาอย่างเงี้ย
อ่
ฉะนั้นแล้วคำที่บอกว่าอนาคตอ่ะจะบอกว่าไม่เลยเชียร์ก็ตอบอย่างนั้นไม่ได้เพราะมันไม่ได้มีอะไรที่มันแย่จนแบบมองหน้ากันไม่ติดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าณวันนี้ถามว่าเรารอเขาไหมไม่ใช่เขารอเราไหมก็ไม่ใช่เหมือนกันต่างคนต่างใช้ชีวิตของตัวเอง
ใช่ไหมล่ะ เออ